ฉี่ในถังขยะจำไว้ มักง่ายอ่ะ
วันนี้ มาพูดอีกครั้งหนึงนะครับ
อะไรอัดคลิปอะไรอ่ะ
วันนี้จะมาพบอีกครั้งนึงนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาแกะโปเกมอนนะครับ ของเล่นนะครับ นี่ครับ สีส้มกับสีเขียวนะครับ ตัวสีส้มนี่นะครับ ผมจะให้ดูให้ชิคเกอร์ก่อนนะครับ นี่ครับ
มาม่าลงคลิปยังไงหรอ
นี่นะครับ
อ่า
ผมไม่เป็น
กับ ตัวโปเกมอนนะครับ
แล้วตอนนี้นะครับออโต้ก็ผีบ้ามากเลยครับ
ครับ
ไปแล้วครับ นอนแล้วครับ
แกะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ตัว สีเขียวโปเกมอนสีเขียวให้ดูนะครับ
ฉี่ซะนะครับ
นี่ ตัวโปนี่ตัวสแตมของ
กินลูกก่อน
ตัวโปเกมอนสีเขียวนะครับ นี่โปเกมอนของตัวโปเกมอนของ ลูกบอลสีเขียวนะครับนี่นะครับ ขอจบรายการแค่นี้ก่อนนะครับ